โอเค สวัสดีค่ะ พ่อเนงค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft สองพันยี่สิบ กันนะ โอเค ไม่รอช้านะคะ เราจะไป ไป เอ้ย <laughs> เข้ามาก็แบบว่าหลงแล้วอ่ะเนาะ ไว้ จะออกยังไง หุย เฮ้ย ต้นมันมาขึ้นมาตอนไหนอะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันสูงมากๆเฮ้ยมันเป็นต้นอะไร เฮ้ยสูงมากทุกคนดูดิ ดูดิสูงมาก โอ้ my god ดูค่ะทุกคน โอ้ my god so สูงมากๆมาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ ตรงนี้มันน่าจะเป็นป่าดงดิบ ป่าดงดิบนะคะ ที่รู้สึกว่ามันจะแบบ อืม ประมาณไหนประมาณนั้น ก็ แบบเป็นช่วงที่เหงานะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาเข้าบ้านที่เราสร้างกันนะคะ ก็พาทัวร์บ้านไง เออ อะไรอย่างนี้ ก็ตรงนี้จะเป็นชั้นวางหนังสือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นโต๊ะเนาะ อาจจะมองไม่ออกกันเนาะ เออ อาจจะมองไม่ออก เพราะเราก็มองไม่ออกเหมือนกันนะคะ ก็ ขึ้นมากันก่อน ซึ่งเราจะชอบอยู่แต่ชั้นบนเพราะว่ากลัวซอมบี้คือ แบบกลัว creeper มากกว่า เอาจริงๆ กลัวมันจะมาระเบิดบ้านเราอะ อืมนะคะ ก็อันนี้เป็นเตียงนอนนะคะ นอนไม่ได้ นอน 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 นอนไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวแบบจะพาทัวร์บ้านไปแบบข้างนอกนะคะ นี่เป็นทัวร์บ้านข้างใน จะพาไปทัวร์ข้างนอกแหละ อ่ะ อันนี้ทัวร์ของจริงนะคะ เดี๋ยวขอออกแป๊บนะ ลืมปิดประตู อืม โอเคนะคะ โฆษณาก็จบไปแล้ว ซึ่ง แนะนำให้โหลด ไม่ ไม่ค่อยแนะนำให้โหลดเกมนี้ตรงที่ว่าโฆษณาเยอะนี่เลยค่ะ เกมนี้มันเป็นเกมไม่ใช้เน็ตนะคะ ก็ ไม่ใช้เน็ตเนาะเกมนี้ ก็โหลดมาเล่นได้นะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาพามาทัวร์เลย มา โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอลงแบบนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม go โอเคนะคะ ไม่ทันตรงไหนก็บอกได้นะเฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยทุกคนเมื่อเมื่อกี้เหมือนเราเห็นตัวอะไร เฮ้ยทุกคนแมงมุมบุกบ้าน คน ฮ่าฮ่ากลัว อ้าบินบินบินเนี่ยไม่ไม่ไม่ แมงมุมมามามาน่ากลัวเออ น่ากลัวอันนี้จะเป็นแบบ เออน่ากลัวมากโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะ โดดลงไปในน้ำอันนี้เป็นสระว่ายน้ำของเราอีก บ่อปลาเป็นบ่อปลา บ่อปลาอะไรไม่มีตาไม่มีปลาสักตัวเลยอุ้ย เออ จะรีวิวอีกทำไมก็อัพ ทัวร์ลงพร้อมบวก โอเคนะคะกลับมาแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ อืมก็ต้องขอประทานอภัย